นั้นผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับเราก็มีโอกาสชมคู่ห้าต่อครับเป็นมวยหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับ ฝ่ายแดงคือหนุ่มท่าเสาเทคโนดูสิตน้ำเงินพันเชิงบขส ผมขอสรุปผลการแข่งขันศึกเจ้ามวยไทยทราบอีกครั้งครับ คู่แรกของรายการคมกฤษอภิชาติลักษณาลิขิตชนะคะแนนมหาการปอพงสว่าง คู่ที่สองสิทธิ์ลักษณ์ลูกทัพอากาศชนะคะแนนเดชชัย เอ็ม สิบหกครับคู่ที่สามดอนเกงเกียรติพญาไทยชนะคะแนนเมืองฟ้าและเกียรติวิเชียรและคู่ที่สี่ครับประสาทเพชรจอรัชดากรใช้หมัดซ้ายครับถล่มเข้าปลายคางสอนชัยสิทธิ์เฉลิมชัยก็แย่แล้วครับล้มลงไปหัวฟาดพื้นอีกก็เป็นสองเด้งครับคุณหลาบงเจอสองเด้งหลับสนิทครับตอนนี้ไม่ทราบจะฟื้นหรือยัง
แพทย์ก็กำลังไปดูแลอยู่ในห้องพักนะครับก็คงจะไม่หนักหนาสาหัสอะไรเท่าไหร่ครับทีนี้มาดูประวัติของมวยคู่นี้กันบ้างที่กำลังเห็นในจอภาพนี่นะครับทางด้านน้ำเงินนะครับพันเชิงบขสเมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์มาชื่อจริงป้าประสบมั่นหมายนะครับมาจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ชกมา หกสิบครั้งครับอายุสิบเก้าปีนะครับทางด้านฝ่ายแดงนั้นหนุ่มท่าเสาเทคโนดุสิตหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่ากันครับชื่อว่าประวิทย์เมืองแล่งมาจากอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะครับชกมาสี่สิบครั้งอายุสิบเจ็ดปีครับเป็นมวยในเครือของเรืออากาศเอกประวิตรสุวรรณวิจิตรก็มาคอยชมนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ
กรรมการปิยะเหลียงสุดใจบนเวทีรางวัลเหมือนเดิมนะครับถึงแม้จะเป็นคู่ห้าแต่ถ้าออกอากาศถ่ายทอดสดแล้วก็เตะก้านคอศอกกลับคอลอยน็อกได้รับ หนึ่งหมื่น จากจสิทธิ์ครับ จระเข้ฟันหางน็อกได้รับ สามหมื่น ครับชกแล้วเกิดบาดแผลแตกมีค่ารักษาพยาบาลแจกเอพิทินเข็มละห้าร้อยนะครับแล้วก็เดียวที่ก้าบามครับมอบรางวัลให้กับนักชกเดือนคนละ สองพัน น็อกทุกรูปแบบนั้น ห้าพัน ครับเงินสดจาก น้ำมันเครื่องเอสโรพีดีสามขวาดำน้ำมันเครื่องสปอร์ต ข้อมูลนั้นคุณวิรุธสายคำครับประชาสัมพันธ์วิลล่าคาเฟ่และตำนานดารานะครับปากซอยสุขวิจัยถนนพระรามเก้าซึ่งมีโชว์ทุกวันแต่ไม่มีชาร์จเป็นผู้ให้ข้อมูลครับ คู่นี้ก็เป็นคู่ที่ห้าของศึกเจ้ามวยไทยวันนี้ เราชมกันห้าคู่นะครับ ถ้าดูรูปร่างแล้วก็ใกล้เคียงกัน ทั้งส่วนหนาส่วนสูง น้ำหนักนั้นวันนี้คู่ห้านั้นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับ สัปดาห์หน้าศึกเจ้ามวยไทยคู่เอกนั้นดวงสมพงษ์ปอพงสว่างพบนรสิงห์เกียรติประสานชัย เรามีมวยดีๆหลายรายการครับวันพุธสิบเจ็ดมิถุนายนศึกดาวรุ่งจูเจริญ วัชรชัยแก้วสมิทพบชาญฤทธิ์สิทธิ์โอนะครับ วันพฤหัสสิบแปดครับศึกวันมวยไทย ไฟต้าผาลั่นพบลานนาปอพิสุทธิ์ วันศุกร์สิบเก้าศึกเพชรยินดีครับ ศักดิ์ศรีสินโพพบสัจบันชอรัตนเกียรติ และวันอังคารยี่สิบสามครับศึกนำโชค แสนไกลสิบโอออนพบชัยเดชเกียรติชาญสิงห์ นั่นก็เป็นรายการมวยดีๆที่ท่านจะหาชมได้ในเวทีมาตรฐานทั้งราชดำเนินและลุมพินีนะครับ ส่วนการถ่ายทอดสดนั้นทุกวันเสาร์ครับ มีที่สยามอ้อมน้อยมีให้ชมกันสิบเอ็ดคู่ครับ การถ่ายทอดนั้นก็มีตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที วันพุธ ท่านที่สนใจมวยสากลสมัครเล่นครับเรามีโครงการ สู่เหรียญทองซิดนีย์ สองพัน ชกกันสนุกครับวันละเก้าคู่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ฝ่ายแดงทางด้านของหนุ่มท่าเสา ก็ อายุอานามยังเด็กๆอยู่แล้วครับ แล้วก็ พันเชิงก็ท่านผู้ชมที่ชมศึกเจ้ามวยไทยคงจะเคยเห็นฝีไม้ลายมือแล้ว <laughs> หลบอย่างนี้ ก็น่ากลัวพอสมควรนะครับ แต่แล้วนั่งลงนี่ถ้าเขาช้อนขึ้นมาลำบาก พันเชิงนั้น เป็นมวยที่มีฝีไม้ลายมือทีเดียว เดินเบียดเข้าหาครับเข้าไปเจอแข้งขวาที่ลำตัว หมดยกที่หนึ่ง ขอเชิญเฝ้าสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสมเด็จมหาสังฆปรินายกนะครับ ในการเสด็จพระราชทานเพลิงศพพระราชสุทธิยานอดีตรองเจ้าวาดวัดอรุณราชวรารามเย็นวันนี้ครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่วัดอรุณราชวรารามบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร ติดตามชมยกที่สองต่อ ชมมวยก็เปิดช่องสามครับต้องการเปลี่ยนบรรยากาศกับเพื่อนก็เชิญที่เมล่าคาเฟ่ตำนานดาราครับ สิบเก้ามิถุนาพบกุ้งสุทธิราชพงเทวัน ยี่สิบสุชาติสวัสดิ์เจริญครับ แล้วก็มีปะทะคารมระหว่างอาจารย์จตุพลชมพูนุชกับหม่ำเท่งจกมกนะครับ เชิญที่วิลล่าคาเฟ่ครับมีโชว์แต่ว่าไม่มีชาร์จครับ ยกนี้เป็นยกที่สองของศึกเจ้ามวยไทย ด้านของพันเชิงนั้นก็ จะมีฝีไม้ลายมือสมกับชื่อหรือเปล่า หนุ่มท่าเสาครับ คงจะบอก พันเชิงนะพยายามเดินเบียดเข้าไป ตัดล่างเจอสวนเข้ามาที่ลำตัว ท่านที่แฟนฟุตบอลโลกนะครับ เดี๋ยวชมวันนี้ชมช่องสามถ่ายทอดสด ศึกเจ้ามวยไทยแล้วค่ำๆก็อยู่กับช่องสามนะครับ สามคู่เลย หมาเบิ้ลครับเตะล่างเตะบน หนุ่มท่าเสา พันเชิงพยายามตามเข้าไปเหมือนกัน เตะตัดไม่ล้มครับแค่เอ็น ศึกเจ้ามวยไทยวันเสาร์หน้านะครับ ด้วยของรายการนั้นดวงสมพงษ์ปอพงสว่าง ขึ้นเวทีบทแข้งกับนรสิงห์เกียรติประสานชัย แล้วก็สัปดาห์ต่อไปครับ น้องตุ้มครับ ปริญญาเกียรติบุษบาขึ้น โชว์ฝีไม้ลายมือมวยไทยกับนักชกต่างชาติเดนนิสจากฝรั่งเศส และมีนิชาวครับนิชาวนักชกจากใต้ครับ โชว์ฝีไม้ลายมือในคู่ที่สอง วงใน นอกจากต่างคนต่างแทงเข่าแล้วทางด้านของหนุ่มท่าเสามีศอกแถม พันเชิงเนี่ยพยายามจะเดินเบียดเข้าไปมา หลบอีกแล้วน่ากลัวครับหลบอย่างเนี้ย ถึงจะไม่ถูกก็จริงครับ ถ้าเขาเตะสวนขึ้นมาหลายลำบากหลบอย่างนี้ หมดยกที่สอง ผ่านไปแล้วสองยกครับของศึกเจ้ามวยไทยคู่ที่ห้า ตอนนี้เป็นภาพช้าของยกที่สองครับน้ำเงินที่ถูกศอกเข้าไปก็คือพันเชิงบขสครับ นี่เกือบถูกแข้งแต่ขวาลงไม่ก้มรู้สึกครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ คนเตะคือหนุ่มท่าเสา ทางเดอะแกรนด์บางแคจะมีการ shock sale ครับ วันพรุ่งนี้ สิบสี่ มิถุนายน รอบแรกก็บ่ายโมงตรงถึงบ่ายโมงครึ่งรอบสอง ห้าโมงเย็นถึงห้าโมงครึ่ง สินค้าราคานั้นต่ำน่าใจหายครับยังไงก็ไปติดต่อไปจับจ่ายกันนะครับชั่วโมงพิเศษ shock sale ที่เดอะแกรนด์บางแคครับ ยกที่สาม เดินเข้าหาคือพันเชิงครับ ไปก็เจอจังหวะดักของหนุ่มเทคโน หนุ่มท่าเสา ทุกวันพุธนะครับ มาให้กำลังใจกับ โครงการดาวรุ่งมุ่ง โอลิมปิกที่ซิดนีย์ สองพัน ครับมวยสากลสมัครเล่น อย่าเบียดก็ไป เข้าไปใกล้ๆต้องเข้าไปถึงครับ ทางฝ่ายน้ำเงินออกจะสั้นกว่าเล็กน้อย คือเตี้ยกว่านิดหน่อยว่างั้นเถอะ แต่น้ำหนักวันนี้ได้กันครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ตอนนี้หมัดของพันเชิงนั้นยังไม่สำลิดผลครับ โอกาสจวกหมัดงามๆยังไม่มี เพราะทางด้านของหนุ่มท่าเสานั้นไม่ยอมเข้าใกล้ๆพอเข้ามาก็เตะสกัดไว้ นี่แหละครับพอเข้ามาก็เตะไว้เข้ามาก็เตะไว้ หมัดซึ่งเคยได้ผลวันนี้ยังไม่ขยับยังไม่มีโอกาส นี่ป่าเตะก้านคอเลยเบิ้ ก็ไปอีกแข้งหนึ่งขวาสองซ้ายหนึ่ง พันเชิงต้องถอย ดูจะเข้ายังไงครับถ้าอยู่ห่างๆยิ่งลำบาก เอาเข้ามาก็ถีบยัน เปิดแข้งกันไปอีก แต่ขาดพับนายหมายดังเพี้ยแข้งลำตัวเอาได้โต้มาเหมือนกันครับได้โต้เหมือนกัน ยังคงตั้งหน้าตาพยายามจะเข้าครับ วันนี้หนุ่มท่าเสาโอ้โหปัดขวาเข้าไป ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่เรียกว่าเข้าไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยยังพอไหว ตอนใน ล็อกคอ เบี่ยง นี่เบี่ยงล้มลงไป กรรมการเปียเหลียงสุดใจต้องคอยกันไว้เหมือนกันหมดยกที่สาม
นะครับกำหนดจะจัดงาน ห้าสิบ ปีคืนสู่เหย้าชาวเทเวศขึ้นในวันเสาร์ที่ สี่ กรกฎาคมครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาที่หอประชุมวิทยาเขตเทเวศศิษย์เก่าทุกรุ่นทุก เอกนะครับปปมปมอปมวสปวสจนถึงปริญญาตรีนะครับก็ติดต่อที่อาจารย์เกษมชัยบุญเพ็ญ วิทยาเขต เทเวศได้นะครับ โทรศัพท์โทรศัพท์นี่ก็ หก สอง แปด ห้า ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ แปด นะครับ คุณกาญจนาสุภารมเป็น ผู้ประชาสัมพันธ์และก็ฝากแจ้งถึงศิษย์เก่าทุกรุ่นครับวันเสาร์ที่ สี่ กรกฎาคมครับ ห้าสิบ ปีคืนสู่เหย้าชาวเทเวศใช่ครับ
ยกต่อไปนี้เป็นยกที่สี่ยังคงเดินครับพันเชิงเดินเข้าไป ถูกเท่าไหร่ไม่ว่าขอให้เดินเข้าหาก็แล้วกันครับ สับศอกเข้าไปที่ใบหน้าของหนุ่มท่าเสา วันนี้เป็นการประลองฝีมือทางด้านเข่าครับเข้าใน ประกบต่างคนต่างตี หลักออกไป รายชื่อของแปดนักชกในศึกอีซูซุครับครั้งที่เก้านะครับอย่าลืมนะครับ วันพฤหัสบดีที่สิบแปดนี้ไปพบกันตอนหกโมงเช้าที่เวทีลุมพินีครับ ตอนนี้ตามเข้าไปทั้งหมัดทั้งเท้า หนุ่มท่าเสาต้องถีบยันไว้แทงเข่า ต่างคนต่างตีครับ ไม่ได้ตีข้างเดียว การแยกออก เอกคู่ขบวนขาเดินครับ ยกที่สี่เข้าไปแล้ว วันนี้หมัดสวยๆของทางด้านของพันเชิง ไม่ค่อยจะออก พันเชิงก็ประกบเข่า แทงไปประกบที่ลำตัวครับ ฮุกขวาที่ลำตัวครับ จับตกที่ลำตัวได้หรือยังไงไม่ทราบหันมาลำตัว ได้เฮเหมือนกันครับ บนเวทีก็เฮเหมือนกันยก เอาตีเข่ากันต่อ แฟนหมัดมวยก็ยังคงคับคั่งเหมือนเดิมนะครับ ยิงขวาที่ลำตัว นี่ทั้งหมัดทั้งเท้าได้ผลครับ ย้ำแกงหมัดขวา หนุ่มท่าเสาต้องกันไปแล้วตั้งเอาแล้วครับใช้กำลังวางชาเข้าไป ได้ยินเสียงเชียร์กันลั่นทีเดียวเป่าปากเปี้ยวเป่าเปี้ยวเชียร์ให้กำลังใจครับ ให้ทางด้านของพันเชิงนั้นเดินลุยเข้าไป หมดยกที่สี่ ท่านผู้ชมครับเราชมกันในยกสุดท้ายต่อไปนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่เป็นแฟนเพลงลูกทุ่งครับอยากจะฟังลูกทุ่งสบายๆก็จะวันจันทร์สิบห้ามิถุนายนนะครับ วิทยุแห่งประเทศไทยเปิดความถี่เก้าร้อยสิบแปดกิโลเฮิรตซ์เปิดลูกทุ่งตั้งแต่ตีห้าถึงห้าทุ่มครับ มีรายการธรรมะมีรายการข่าวสารที่น่ารู้ข่าวบริการที่น่าสนใจ เป็นบริการของกรมประชาสัมพันธ์ครับไม่มีโฆษณาครับ เรียกว่าบริการกันด้านความบันเทิง ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมความถี่เก้าร้อยสิบแปดนะครับตั้งแต่ตีห้าจนถึงห้าทุ่มทุกวันครับ นี่เป็นภาพช้าของยกที่สี่ครับ ยกนี้ทางด้านของพันเชิงก็พยายามเหลือเกินครับลุย ต่อยลำตัวได้งามๆ ทำท่าเอาหนุ่มท่าเสา สะดุ้งไปเหมือนกัน แฟนหมัดมวยก็เฮให้กำลังใจครับเดี๋ยวเราติดตามชมยกสุดท้ายดูที่ว่ายกห้านั้นพันเชิงทำได้เหมือนยกที่สี่หรือเปล่านี่ครับเด้งมาตี นี่เป็นภาพช้าของยกที่สี่นะครับเดี๋ยวติดตามชมยกสุดท้ายกันต่อ กำลังวังชา ปล้ำกัน แหม กว่าจะเอาไม่ล้มยังไงก็ไม่ยอมล้มจนได้นะครับ ธรรมัดทแมงเสาหน้าครับเสาหน้า ศึกเจ้ามวยไทยคู่นำรายการดวงสมพงษ์พบกับนรสิงห์ครับ ยกสุดท้ายแล้ว ชมแล้วก็ลองให้คะแนนกันดูนะครับ คงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย บรรดาเยาวชนทั้งหลายที่เป็นชายครับสนใจก็ฝึกซ้อมกันครับ ดีกว่าใช้เวลาว่างไป ยุ่งกับเรื่องอื่นโดยเฉพาะยาเสพติดอย่าไปยุ่งนะครับ ดูมวยกันดีกว่า พันเชิงพยายามเดิน จะเบียดก็ไปแล้วครับ หนุ่มท่าเสาตอนนี้ก็ประคับประคอง เรียกว่าภาษามวยก็บอกรักษารูปมวยไว้ให้ดีครับ เข้ามาก็เตะสกัดไว้ พันเชิงย่องเข้าไปอีก ตอนนี้เสียงเหตุหนักขึ้นครับดังขึ้น เพียงฝันเงินบอกเดินเข้าไป มีอีกสามนาทีเดินเข้าไป อ่าพันเชิงก็เชื่อครับเดินลุยเข้าไปเลย ขวาแก้ขวามาแก้ขวาไปอีก เสียงเฮหนักขึ้นครับ เอาละครับ โดนทีเข้าไป ชมศึกเจ้ามวยไทยครับทุกๆวันเสาร์ สนุกครับ มีทั้งมวยต่อยกันตื่นเต้นสนุกสนานอ้าวนี่ สามครั้งที่สามครับจำได้ แต่แล้วก้มนั่งเลย พันเชิงพยายามลุยเข้าไป ได้ยินเสียงนะครับทุกคนชม เชียร์ครับบอกตีตี นักมวยจะตีหรือไม่ก็ดูครับดูภาพ บรรดาแฟนบอลมวยข้างเวทีเต็มครับโบกมือให้เดินครับ เห็นนะครับว่าโบกมือให้น้ำเงินเดินเข้าไป ทางด้านหนุ่มท่าเสายังใจเย็นครับดูสบายสบายปีกลอง เร่งปลายยกสุดท้ายครับ ท่านผู้ชมที่แฟนเป็นฟุตบอลฟุตบอลโลกครับ วันนี้ช่องสามถึงคิวที่จะถ่ายทอดสดให้ชมกันสามคู่เลย เริ่มตั้งแต่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ ตอนนี้เสียงเชียร์ดังขลมไปทั้งเวที ต่างคนต่างมั่นใจนะครับต่างคนต่างมั่นใจ น้ำเงินเองก็มั่นใจว่าตัวเองดีกว่าแดงก็มั่นใจครับ ไม่ว่ากันปลายยกไม่พายกประโยชน์ได้นักมวยครับ ยกประโยชน์นิดหน่อย นี่ใครทำสักจ่าจ่าสักทีนึงก็ชัดแล้วครับ นี่นะครับ เป็นการเรียกว่าวินาทีทองครับ ขอจ่าจ่าขอจ่าจ่า หมดยกสุดท้าย ตอนนี้เป็นหน้าที่ของกรรมการแล้วนะครับ ว่าเขาจะออกมาแบบไหน มีจิรศักดิ์แสงจำหลัดครับ เท่าที่ผมเห็นนะครับเดี๋ยวมองดูนิดหนึ่ง จิรศักดิ์แสงจำหลัด ในสองนี่สมยศครั้งที่สอง อีกท่านหนึ่ง ฝ่ายแดงครับฝ่ายแดงคุณวิชิตพลายอนันต์ครับ ท่านผู้ชมครับ การถ่ายทอดสด ศึกเจ้ามวยไทยจาก
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี